สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพจีพันชัยค่ะ นักจัดการงานทั่วไปสำนักงานกศนจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับ เตาอบถ่านฉนวนใยแก้ว หมู่ที่ 7 ตำบลเกาะตาล อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร โดยวันนี้นะคะ มีพิธีกรรับเชิญ นางสาวชโลไทยปันติ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ เป็นผู้สัมภาษณ์เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชโลไทยปันติค่ะ ศึกษานิเทศสำนักงานกศนจังหวัดกำแพงเพชร ในวันนี้ได้มาลงพื้นที่ติดตามกิจกรรมของเตาเผาถ่านบุฉนวนด้วยใยแก้วที่บ้านดอนขวางหมู่ 7 ในเขตพื้นที่บริการของกศนอำเภอขานุสบุรีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐชาวุฒิสุขสาครับ เป็นสมาชิก หมู่ที่ 7 บ้านดอนขวาง ตำบลเกาะตาลอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรครับ
จุดเริ่มต้นของการที่ตัดสินใจมาทำเตาเผาถ่านบุฉนวนด้วยใยแก้วนะคะ
ก็ตอนผมเห็นเป็นอาชีพเสริมนะครับสำหรับหมู่บ้านของเราก็คือมีอาชีพทำนานะครับ ของเราก็เลยไปดูผ่านไปหลายๆจังหวัด ผมก็เลยสนใจในส่วนของเตาเผาถ่านบุฉนวนด้วยใยแก้วอันนี้นะครับ ซึ่งว่ามันสามารถทำรายได้เป็นอาชีพเสริมให้กับ ชุมชนของเราครอบครัวหรือว่าใน หมู่บ้านของเราได้นะครับ ก็คือว่ามันจะมีในส่วนของไม้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าเง่าเม่ามันสำปะหลัง หรือว่าไม้ไผ่อย่างเงี้ยครับ สามารถนำมาเป็นเชื้อเพลิงมาเป็นถ่านนะครับ เตาตัวนี้นะครับจะทำประโยชน์ได้ 3 อย่างนะครับ คือ 1 เผามาแล้วได้เป็นถ่านนะครับ 2 ได้น้ำส้มควันไม้ นะครับ 3 ได้น้ำมันเตาดินนะครับ ในส่วนของถ่านที่ได้ออกมาคือเราก็มาแพ็คเป็นถุงขาย นะครับ ในส่วนของน้ำส้มควันไม้ เราก็ใช้ในส่วนของไล่พวกแมลงนะครับ เพราะมันตัวเนี้ยน้ำส้มควันไม้ตัวเนี้ยบริสุทธิ์ไม่มีสารพิษนะครับ แล้วก็น้ำมันเตาดินเราก็ใช้ในส่วนของไปทำน้ำเกี่ยวกับไบโอดีเซลนะครับ หรือว่าเป็นถนนเป็นยางมะตอยอะไรเงี้ยครับได้
ที่ผ่านมานี่ได้พบปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหม
ปัญหาอุปสรรคก็จะมีอยู่หนึ่งก็คือว่าในส่วนของวัสดุถ้าเป็นไม้อะไรครับ มันก็จะน้อยลงนะครับ เราก็จะหาทดแทนก็คือจะเป็นพวกไม้ไผ่ที่ปลูกแล้ว โตเร็วแล้วทำได้แล้วก็ในส่วนของเง่ามันสำปะหลังนะครับ
แล้ว ในการพัฒนาต่อยอดในอนาคต นอกจากจะเผาถ่านทำน้ำส้มควันไม้ตรงนี้แล้วเนี่ยจะทำอะไรต่อหรือยังไงไหมคะ
ก็ในส่วนของต่อยอดตรงนี้นะครับ เตาตัวนี้นะครับสามารถที่ว่าเป็นถ่านนะครับ ตัวถ่านเนี่ยสามารถมาตีป่นอัดแท่ง ซึ่งว่าเพิ่มความร้อนในการจุดต่อครั้งเนี่ยจะอยู่ได้ 2-3 ชั่วโมง ต่อก้อนนะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็จะขยับขึ้นไปนะครับ จากปกติเราขายถ่านเนี่ย2 โล 25 บาท ถ้ามันเป็นถ่านอัดแท่งแล้วโลละ 30 บาท
แล้วแหล่งรับซื้อวัสดุที่เราผลิตออกไปนี่เราจำหน่ายหรืออย่างไรบ้าง
มีตลาดรองรับแล้วครับตรงนี้นะครับมีในส่วนของว่าพ่อค้าคนกลางมารับซื้อที่หรือว่าเราจะเอาไปส่งนะครับแล้วตลาดตรงนี้มีในส่วนของนครสวรรค์ทั้งกรุงเทพนะครับที่สั่งเรามา
ก็คือถ้าเราผลิตออกแล้วนี่เราสามารถจำหน่ายได้ทั้งหมด
ใช่ครับจำหน่ายได้ทั้งหมดุ
ท กประโยชน์
ทุกประโยชน์ที่กล่าวไปครับ
ที่ออกมา
ทางกศน.ตำบลเกาะตาลนะคะก็ได้มีส่วนในการนำ เขาเรียกว่าผู้นำชุมชนนะคะส่วนหนึ่ง ไปศึกษาดูงานที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วได้ไปศึกษาดูงานเรื่องการทำน้ำส้มควันไม้นะคะแล้ว พอกลับมาทางหมู่บ้าน ได้มีโอกาส ไปเห็นเตาเผาถ่าน ด้วยใยแก้วนะคะก็เลยมีความสนใจและกลับมาต่อยอด กันที่หมู่บ้านค่ะความคาดหวังที่ได้นะคะก็คือ คิดว่าหมู่บ้านเนี่ยจะมีการเพิ่มรายได้จากตรงนี้นะคะแล้วลดรายจ่ายแล้ว ส่วน วัสดุที่ใช้นี่ก็เป็นวัสดุที่อยู่ในชุมชนนะคะไม่ได้ซื้อหาจากที่ไหนก็เป็นการนำวัสดุในชุมชนมาใช้ ในอีกทางหนึ่งค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ เตาอบถ่านฉนวนใยแก้วหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ทีมงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชรต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ